วันนี้ Wanida ก็มาผัดพริกไก่อีกแล้วนะคะ ผัดพริกไก่เนาะ บ้านนี้ชอบกินไก่นะคะ กินง่ายๆเนาะคะ เพราะว่าไก่มันถูกนะคะ ก็เลยเอามาผัดพริกไก่นะคะ นี่นะคะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวไปเอามะกรูดจากต้นนะคะ แล้วนะคะ เตรียมเสิร์ฟนะคะ เติมสีสันไปนะคะ ด้วยใบมะกรูดนะคะ จากต้นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มากินกับ Wanida นะคะ ผัดเผ็ดไก่นะคะ น้ำเยอะนิดนึงนะคะ ชอบน้ำเยอะๆนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ